ก็ต้องฝึก ภาวนาคืออานาปานสติสมาธิเนี่ย คืออานาปานสติสมาธิจะรวบมาหมดเลยทั้ง ทานศีลภาวนา นะ ตอนนี้ได้ทานอะไรบ้างนะทานอารมณ์ เมื่อภาวนาเป็นแล้วมันตนีไม่เป็นหรอก นะศีลมันก็จะพ่วงเอาในตัวของสมถะจะพ่วงเอาศีลไปด้วย เพราะเมื่อเรามีสติอยู่กับลมปั๊บนั่นได้ทั้งศีลและก็สมาธิในตัวเห็นไหม ถ้าเราไม่คิดนั่นแหละศีลเกิดขึ้นเลยถ้าเราไม่ปรุงแต่ง ตัวปัญญาก็คือตัวอะไรตัววิปัสสนาที่มันเห็นความคิดเห็นกายเห็นจิตนั่นคือตัววิปัสสนาบัดนี้ เมื่อไม่ปรุงศีลก็บริสุทธิ์ขึ้นมาทันทีเลย ทั้งที่มันมีความคิดดีคิดชั่วอยู่ของมันเหมือนเดิม นะ
เพราะว่าจริง
ที่เหลือเราก็ต้องไปทำเอา เราอย่ามาเสียดายความคิดนะ คิดได้อยู่แต่เธออย่าปรุง ใช้ความคิดนะใช้ได้เพราะเราใช้ความคิดเนี่ยถ้าเราสติเรามีกำลังปั๊บพอจะเข้าไปปรุงปั๊บมันจะเห็นเลย แต่ถ้ายังไม่มีกำลังพอก็จะ ปรุงไปสักพักหนึ่งก็จะรู้สึกตัวเฮ้ยกูกำลังปรุงแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะดึงกลับมาคิด แต่ไม่ได้ปรุง
ยังไงคะดึงกลับมาคิด
อ้าวคิดเนี่ยอย่างเราจะทำงานเราต้องคิดใช่ไหมล่ะ แต่พอคิดไปสักพักหนึ่งถ้าสติไม่มีกำลังพอที่จะไปคิดได้อย่างเดียวโดยไม่ต้องปรุงมันก็จะไหลไปปรุงก่อน
มันจะออกนอกเรื่องนอกราว
มันจะออกนอกเรื่องทั้งที่เรื่องเดียวกัน มึงคิดเรื่องงานมึงอาจจะ แซ่ไปใส่อย่างอื่นน่ะนะ คือจังคิดเรื่องนี้อยู่ปั๊บมึงคิดอยู่กับมึงเหตุงานอยู่กับคนคนนี้ปั๊บเนี่ยมึงคิดเรื่องงานก็จริงอยู่ คุยกันเรื่องงานก็จริงอยู่แต่มึงแซ่ไปใส่เรื่องอื่น มันสิแว่ออกนอกความคิดมันสิเริ่มปรุง ตัวคิดตั้งหากตัวปรุงตั้งหาก แต่ว่าถ้ามึงปรุงปั๊บความคิดกับมึงกับการปรุงแต่งกับมึงมันสิเป็นอันเดียวกันบัดนี้มันก็จะเป็นการปรุงแต่งมันก็จะเกิดขึ้นกรรมตัวนี้จะตกเป็นของมึง พอเข้าใจไหมทั้งที่มึงยังคิดอยู่ คิดเรื่องงานแท้ๆมึง สลอยไปใส่เรื่องอื่นผุดบัดนี้ นี่มันเป็นอย่างนี้ ใช้ได้เหมือนเดิมความคิดเนี่ยแต่ต้องใช้ ด้วยสติปัญญา นะพอมันจะปรุงปั๊บมันก็จะเห็น ถ้าสติมีกำลังมากพอนะพอจะปรุงปั๊บมันจะเห็น เห็นปั๊บเห็นปั๊บเห็นปั๊บอยู่มันก็ปรุงต่อไม่ได้มันไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
ถ้าเห็นมันกลับเองใช่ไหมคะครูบา
มันจะกลับเอง นะแต่แรกๆต้องดึงก่อน คนที่ยังใหม่ต้องอาศัยเจตนาเพื่อดึงกลับก่อน พอดึงกลับบ่อยๆปั๊บมันจะมีกำลังขึ้นมาในตัว ต่อไปไม่ต้องดึงไม่ต้องใช้กำลังมากคือรู้ปั๊บมันจะดีดกลับดีดกลับดีดกลับนี่เรียกว่าเป็นอัตโนมัติ นะ